เปลี่ยนชื่อในโปรไฟล์ Facebook ล่าสุด แตะไปที่แอป Facebook ไปที่สามขีดมุมขวาด้านบน ไปที่ตั้งค่าฟันเฟือง ไปที่รายละเอียดส่วนตัว แตะที่โปรไฟล์ แตะที่โปรไฟล์อีกหนึ่งครั้ง แตะไปที่ชื่อ หลังจากนั้นลบชื่อเก่าออก ใส่ชื่อใหม่เข้าไป แล้วก็นามสกุล ได้ชื่อกับนามสกุลตามที่ต้องการแล้ว ดูหัวข้อด้านล่างนะคะ ถ้าใครแก้ไขหรือเปลี่ยนชื่อไม่ได้ ต้องรอครบ หกสิบ วันก่อนค่ะ ได้ชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อย กดตรวจสอบเปลี่ยนแปลง ระบบจะแนะนำจะเอาคำไหนขึ้นก่อนเราเลือกเองได้เลย กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง แค่นี้ชื่อของ Facebook เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ